อืม อืม อืม
อ่ะกลับมาถอยหลังกลับมาลูก เอาวนกลับมาลูกเอ้ย
อืม
อ่ะขี่ใหม่ขี่ใหม่ลูกอ่ะขี่ใหม่ ขี่ใหม่ลูก นะขี่ใหม่ขี่ใหม่ เออ อ่ะนั่งแล้วขี่ใหม่ลูก
อืม
เอาบึ้นบึ้น อืม อ่ะลองสิลองดิอ่ะเข็นใหม่ขี่ใหม่โอ้โหเอาไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยลูก
เดี๋ยว
เออไปเลย
อืม
เอามาหมุนกลับมาลูก อืม
อืม
<laughs>